เนียงก็ต้องตะลวกรามโกนตาเสือ แม่พันธุ์
โอ้โนโน
แม่ก็แอก
โนข้างน้อยโอ้โอ้
เนาคันไว้แม่ตู้
เออเออเกิดเองเออจ้ะ
จะแรงโอ้ย
เดี๋ยวแม่ก็เน่าให้ไม่เตะแม่ก็เน่ามันเตะ
แม่แม่นี่เฮ้ยโอ้เนี่ยมันใจเตานะ
เอาละเจอกันแล้วที่นี่เจอกันแล้ว คนบ้านเดียวกันแล้ว เอากระรอกกินดะกระแตกินเดิง
เนี่ยไม่ใช่ไปเตาตั้งแต่ตู้ๆนะเนี่ยตั้ง
น่า
มาเราสรอกแม่เราสรอกแม่ก็เลยมาดันนี้
ที่นี่ลองถามเรื่องสุขภาพว่าเป็นมากี่ปี
เอ้ยก็จะน่าก็จะน่า
ให้รู้ด้วยหน่อย
เจียเจียเธอเธอ
เออ
กระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น
วัณโรคกระดูกมะเร็งกินกระดูกโอ้ยหลายอย่าง
อ่า
เจีย
เออ
ไหลย้อน
แล้วก็นอนติดเตียง
เออ นอนติดเตียง
เยตอมเย
ขา อันนั้นหมดเลยขาอ่อนแรงหมดเลย มันไม่มีแรงเลยน่ะ
เนียง
แต่ว่ามากินตัวนี้ดีขึ้นอย่างนี้เลย
โอ้
อ่าเดินได้
ยอด
เดินได้วิ่งได้
วิ่งได้
อืม แล้วก็เข้าไปบริษัทพีเอ็นเคกี่ครั้งแล้วนี่ไม่รู้
อุ้ยหลายครั้งแล้ว
หลายครั้งแล้วจะได้เป็นผอแล้วใช่ไหมจะขึ้นผอแล้ว
โอ้ชนะชนะชนะยอดสุดยอดเจียเจียเนียงก็
เออดีใจด้วย ฝากด้วย ฝากด้วยคนนี้ฝากด้วย
บ้าน บ้านบองที่
จ้าจ้าจ้า
บ้านบองที่น้ำเต้าที่แรกกับบ้านทาเต้าเธอเต้แต่เนียงก็ไอ้แพทย์มือนึกคนป่วยนะก็
อ๋ออ๋อ
เตาก็เลยค่ะเออก็ทาวิเจียเจียงยังเจอเรื่องสมุนไพร
อืม
เนี่ยทำอะไรเจียเจียงนึงอยู่ทำนี้สะออยกิเลส
สวัสดีค่ะกอดหน่อยกอดหน่อย
UPNK ไม่กลัวโควิดเรากอดกันได้สบาย
ไม่ต้องกลัวโควิด อืม
โอ้
อ่ะเพิ่งมาถึงบอกขี่รถอะไรมา เก่งจังเลยขี่มอเตอร์ไซค์มา
จำ จำโอ้ยยังสมเบอร์บ้าง
วันนี้วันที่สิบห้านะครับของเดือนมกราคมนะครับ
อันนี้ตามนะนะบาง
ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โอ้ทุกคนตาจ้อมยายจ้อม
นะครับ วันนี้ได้มา
จ้า
อ่า
เนียงถ้าเอาเนียงสเกอร์
ที
พอ่เตาปีใหม่เนียงค่ะเริ่มเอาเตาเนียงมานี้ก็เลยมาเตา
สวัสดีรีสอร์ทนะครับสวัสดีรีสอร์ทอยู่ที่อำเภอ
เนียง มาเตามือสองมือสอง
อืมอืม
เจ็บ
ขุขันธ์นะครับจังหวัดศรีสะเกษ
ก็ได้เลยน่ะ
อ๋อเนียงกัดไปได้เต้เนียงเตา
อ๋อ
นะครับ
เร่งทางเตาทางหน่วย
ก็
อ๋ออ๋ออ๋อ
มาสัมมนานะครับ
เลยกันมาดูโอ้ยเจียเจีย
โครงการสุขภาพดีมีรายได้นะครับ กับบริษัท PNK
เดี๋ยวเนี่ยต้องมือทีมงานฉันเด้อ
จ้าจ้า
ไปตัดบานถ้าเตาสกทะลุตะลัวเขาเอาเนี่ยน้องมุก
อืม
กับบริษัท PNK นะครับ วันนี้พี่น้องทางศรีสะเกษนะครับ ก็มากันเยอะนะครับ อันนี้คณะ
อะไรอะไร
กรรมการนะครับ หรือว่าสาวศรีสะเกษไม่ได้คนสวยๆเนาะ
ถุงเงินค่ะถุงเงินค่ะถุงเงินถุงทอง
เพราะ อาถุงเงิน ไหนลองสวัสดีเป็นภาษาศรีสะเกษหน่อยสิ
สวัสดีแมวบางปนสำเรียบจูน
จบเรียบสูง
ค่ะเรื่องเนี่ย
อารักเนีย
ยินดีต้อนรับพี่น้อง PNK ทุกๆคนทุกสายนะคะ
อ่า มี อ่ามี
ตอนจบก็ต้องคะ
มีแต่คน มีแต่คนระออระออเนาะ
เออก
อ๋อระอระอถ้ารูปรอนี่แปลว่าไง
อียา
ถ้ารูปรอ
เคเกิ
นะครับ คุณพี่ที่
เอ็นเคกรุบกรุบคเนีย
ที่เป็นสุขภาพไม่ค่อยดีใช่ไหมถึงได้เข้ามา
ครับ
เจอกับ PNK
พีเค
อ่า
ปัจจุบันก็สุขภาพดีแล้ว
ทีนี้ก็สุขภาพดีแล้ว
ครับแล้วก็ปลูกข้าวโพดข้าวโพดงามมากเลยเนี่ย
อ่าใส่ปุ๋ย PNK
ยังไม่ได้ถ่ายรูปส่งมาให้ใส่ปุ๋ยพีเอ็นเค
เอ่อ แล้วก็บอกต่อญาติพี่น้อง วันนี้เอาให้ระเบิดเถิดเทิงเลยเนาะ
ครับ
พี่น้องทางศรีสะเกษอืมอันนี้คุณยุพานะครับอืมก็เข้ามาเป็นวันแรกนะครับ จะนำทีมพี่น้องทางศรีสะเกษนะครับ แล้วก็คุณแม่ อ่า ผู้ที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์อ่าอ่าเข้าห้องเป็นบางส่วนแล้วนะครับนี่เดี๋ยวจะพาไปดูที่ห้องนะครับ ห้องสัมมนาวันนี้นะครับ หรือว่าห้องเทรนนิ่งนะครับอืมนำโดยผอนันทานะครับ แล้วก็
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
ท่านรองอนะครับนี่คือท่านรองอท่านรองคนสวยสวัสดีค่ะนะครับผู้บริการฝรั่งของตัวเองนะครับ
สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่ปลูกเองกับมือ
ปลูกเองกินเอง
ปลูกเองกินเอง ตอนนี้นะครับเข้ามาในห้องที่จะสัมมนานะครับ วันนี้ก็มี
ช่อง5วาไรตี้
ข้างหน้านะครับ วันนี้ก็มีพระคุณเจ้ามาด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เราเจอกันเช่นเคยนะคะ วันจันทร์ 11นาฬิกา5นาทีโดยประมาณกับวาไรตี้สีสันสดใส วาไรตี้ที่จะช่วยชาร์จพลังทำให้เช้าวันจันทร์ของคุณ สดใสไฉไลกว่าวันไหนๆกับรายการช่อง 5 วาไรตี้ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้.